สำหรับท่านที่จะเป็นพระโสดาบันจริงๆก็ต้องหนึ่งปฏิบัติจิตจนกระทั่งจิตมีอารมณ์รักพระนิพพานอย่างยิ่ง บรรดาจะเป็นชายก็ดีหญิงก็ดีภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ทำความดีและจิตคิดไว้เสมออยู่เสมอว่าการความดีที่เราทำแล้ว ตายเมื่อไรเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน อารมณ์นี้ต้องมั่นคง แล้วก็ใจชาลงจากความรักในระหว่างเพศชาเล็กน้อยนะ คือไม่ค่อยจะแรงเหมือนเดิม ชาจากกำลังของความร่ำรวย ใจชาลงจากกำลังของความโกรธ ใจชาจากกำลังของความหลงมันชาเล็กน้อยไม่ชามาก หมายความอารมณ์มันเกิดช้าไปนิดหนึ่ง เมื่อเกิดแล้วอารมณ์ก็มันเฉยไปหน่อยหนึ่ง ความรักความอยากรวยความโกรธความหลงยังมีครบถ้วนบริบูรณ์ แต่ว่ากำลังมันช้าไป และกำลังใจของท่านผู้นั้นมีความรู้สึกอยู่บ้าง ว่าพยายามว่ารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับกฎธรรมดาทั้งหมด แต่ว่าใจละได้ทั้งหมดแต่ยังไม่จริง ยังละไม่ได้หมดแต่คิดว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้นี่นะ